One, two, three, come on!
นี่ครับ วันนี้ครับเราพักเที่ยงครับ มากิน หมูกระทะ <laughs> ช่วงเวลาพักเที่ยง แต่มากินหมูกระทะ หมูกระทะเจ้านี้ครับจ่าอูหมูกะทะนะครับ อยู่แถวบางซ่อน นี่หน้าตา ของ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเมนูของเขา นี่เป็นเมนูสั่งแยก แล้วก็จะขายเป็น เซต เซตหนึ่งก็จะมี ทานที่ร้านสั่งกลับบ้าน ก็ ถือว่า คุ้มอยู่ นี่คนอยากกินครับ อยากกินมาก
เมาเมาใบกระท่อม เอาใบกระท่อมไหม
เพิ่งเพิ่งหัดซดใบกระท่อมครั้งแรก ครั้งแรกกินใบเขียวไป เฮ้ยไม่ใช่ดิ
การเขียว
ก้านเขียว บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ไม่รู้รส นี่ซัดก้านแดงไป เรียบร้อยเลยหิวเลย ถึงก็ต้องมากินหมูกระทะ ช่วงเวลาเที่ยง นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษเลยนะครับ ทางร้านเด็ดมาก ก็ยังไงก็แวะมา รับชมแล้วก็ชิมกันได้ที่หมูกระทะจ่าอูนะครับ ก็อันนี้ เซตเซตสามร้อยนะครับ ก็จะมี ปลาหมึก ปลาหมึกสด ปูอัด หมูสามชั้น ตับ ปลาดอลลี่ แล้วก็
ปลาสวายนะ
กุ้ง ปลาดอลลี่พี่บอกว่ามาทำมาจากปลาสวาย เขาก็ต้องเรียกปลาสวายไม่จะมาเรียกปลาดอลลี่ทำไม
สวายเวียดนามเอาคนเวียดนามมาเรียกกัน
มันเป็น มันเป็นปลาสวายเวียดนามความรู้ใหม่ ก็เดี๋ยวดูที่ ไฟแรงจัดจนต้องเติมน้ำซุป เอาปูอัดลง เอากุ้งลง ปลาหมึกลง มีอันนี้คือเซตผัก ก็ได้เยอะอยู่
ขอ น้องครับขอมาม่าหน่อยครับ มาม่าครับ
ถึงถึงขนาดต้องสั่งมาม่าเพิ่มนะครับ สงสัยจะหิวจริง น้ำจิ้มร้านนี้เป็นไง
ยอด ตั้งแต่กินมาเนี่ย หมู หมูอะไรพวกเนี้ยทั่วๆไปก็เหมือนเหมือนกันแหละแต่ทีเด็ดก็คือน้ำจิ้มนี่แหละ
อืม นี่
ยอด
คนที่ชอบกินน้ำจิ้มสุกี้ครับแบบผมเนี่ยต้องถ้วยแบบนี้ถ้วยใหญ่ อันนี้คือถ้วย มาตรฐานถ้วยเล็กๆแต่เราชอบเราชอบน้ำจิ้มเราก็จะถ้วยนี้เลย หนักแน่น ก็ ถ้า อยากเห็นเราไปกินที่ไหนหรือร้านอะไรเด็ดๆก็ติดตามเราที่ได้ที่ Facebook Jikkoro Channel นะครับแล้วก็ถ้าไปดูคลิปเต็มคลิปสนุกๆก็ไปดูได้ที่ YouTube ครับ Jikkoro Channel เห็นไหมครับกินเสร็จแล้วครับ อันนี้ครับทีเด็ดทีเด็ดของของร้านนี้เลยนะนี่อยู่ที่นี่นี่อันนี้เลย นี่น้ำซุป หวานหวานอร่อยแบบ หวานหวานอะไรหวานจากอะไร
อ่ะ
หวานจากคนอ
มาจากมาม่า มาม่าละลาย
โอ้แต่ที่แต่แต่ทีเด็ดจริงครับ อือหือ เนี่ยโอ้โหน้ำซุปนี่ทีเด็ดมาก ตอนใกล้หมดเนี่ยน้ำซุปหวานเจี๊ยบเลย
ห่อไหมล่ะห่อชอบกินมาก
ทำเหมือนทำเหมือนไอ้เนี่ย เอ็ม เค ที่แบบเอาข้าวเอาข้าวมาหุงแล้วก็เอากลับเป็นข้าวต้ม
อืมเรื่องห่อ ห่อไปต้มมาม่า
เนี่ยอิ่มแล้วสภาพ สภาพถึงถึงจุดหมายของเขาแล้วครับ อันนี้ท้ายคลิปนิดนึงครับเมื่อกี้สั่งอะไรไป
มาม่า
มาม่านี่เขาหลอกเราเนี่ย
เป็นไว
ไม่ว่า หลอกลวงหลอกลวงเราใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย สั่งมาม่าได้ไวๆ
ๆยี่สิบบาท